สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีเรื่องของเปโดร อคอสตาจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันครับ เรื่องที่ผมจะเล่าคือลอเรนโซนั้นได้ยกให้เปโดร อคอสตามีพรสวรรค์ดั่งเทพสามร่างมารวมกัน ขอเกริ่นก่อนว่าลอเรนโซนั้นเป็นนักบิดตำนานชาวสเปน เจ้าของแชมป์โลก 5 สมัยครับ ซึ่งตอนนี้เขารับงานเกี่ยวกับการเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ให้กับดาร์ต และก่อน race weekend นี้ที่เคเรสประเทศสเปน ลอเรนโซได้ให้ทัศนะเอาไว้หลายเรื่องครับ หนึ่งในนั้นคือการยกย่องเบบี้ชาร์กเปโดร อคอสตาว่ามี DNA ของ 3 ยอดนักบิดมารวมกัน นั่นก็คือลอสซี่ มาร์ค และสโตนเนอร์ครับ ขณะที่การเดิมพันแชมป์โลก ลอเรนโซนั้นเชื่อว่ามาร์ตินมีความพัฒนาอย่างสม่ำเสมอครับ และหากต้องวางเดิมพันตอนนี้ เขาเทไปให้มาร์ตินครับ อีกทั้งจะจับตาดูสถานการณ์ของเปโดร อคอสตาไปด้วย อย่างไรก็ตาม นี่ก็เพิ่งเริ่มต้นการแข่งขันครับ ทุกคนยังมีโอกาสมาก ทั้งเต็งหนึ่งอย่างฟรานเชสโก บัญญาญาหรือจอมระเบิดกรวดอย่างมาร์ค มาร์เกซครับ มาฟังคำกล่าวของลอเรนโซบ้างครับ ลอเรนโซได้พูดว่าสิ่งที่เปโดร อคอสตามีคือการผสมผสานของยอดนักบิดหลายคน เขาเป็นคนมีความสามารถพิเศษ มีพรสวรรค์ที่เป็นธรรมชาติ เหมือนวาเลนติโน รอสซี่ นอกจากนี้ยังเป็นคนละเอียด มีเป้าหมายใหญ่ มีหัวจิตหัวใจนักสู้เหมือนกับมาร์ค มาร์เกซ อาจจะต่างกันหน่อยตรงที่เขาไม่บวกแหลกจนล้มเหมือนมาร์ค ซึ่งตรงนี้จะเห็นได้ว่ามาร์คล้มบ่อยกว่าเขามาก ขณะที่การขับ การ control รถ การทำงานกับรถของเขาเหมือนกับเคซี่ สโตนเนอร์ คือถ้าใส่ racing suit ของสโตนเนอร์ลงไปขับ ผมว่ามีสับสนบ้างล่ะครับ แต่ยังไงเขาก็มีเอกลักษณ์บางอย่างเป็นของตัวเองอยู่ แชมเปี้ยนชิพยังเหลืออีกยาวนานครับ เราไม่สามารถตัดชื่อใครออกได้ แม้แต่มาร์ค มาร์เกซจะล้มไป 2 ครั้งก็ตาม และเสียคะแนนไปตั้งเยอะ แต่ก็ยังไม่สามารถตัดเขาออก เช่นเดียวกับเปโดร อคอสตา และบัญญาญาก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งอยู่ แต่สถานการณ์ณตอนนี้เหมือนมาร์ตินจะได้เปรียบครับ มีการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอมาก ยังเร็วเกินไปที่จะฟันธงในตอนนี้ สำหรับผม ผมอาจจะเดิมพันไปที่มาร์ตินมากกว่า และยังจับตาดูการพัฒนาของเปโดร อคอสตาด้วยครับ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของฆอร์เก้ โลเรนโซนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมทำนายว่าใครจะเป็นแชมป์โลก เป็นการทำนายสนุกๆขำๆนะครับ ใครคิดว่าคนใดจะเป็นแชมป์โลกในปีนี้ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ